น้าโด้ N D F ก็วันนี้ไปตลาดมา เราตังค์หมดนะ เลยใช้สูตรลับบารมีแม่ สิ่งที่เราได้มาวันนี้สาย พี อี ถักแปด หนึ่งจุดห้าเซน อย่างที่สอง กบยางแจ็คแปคโฮรุ่นจิ๋ว ราคาแปดสิบบาท ใช้ดีแน่นอน อย่างที่สาม กบโจรสลัดเป็นกบสายนะ เราได้มา ก็เราจะมาใส่กับรอกเบสของเราตัวนี้ ที่ทีแรก ที่เราบอกว่าพังเราซ่อมแล้วลื่นปื๊ดวันนี้น่าจะอาจจะมีคลิปที่ออกไปตกปลาให้ดูวันนี้ ก็ขอตัวใส่สาย แล้วก็อาจจะออกไปทำคลิปไม่แน่ก็อาจจะไปหว่านแหไป